ค่ะกลับมาในช่วงนี้กับ ไฮโซ Happening นะคะ วันนี้นะคะมี สอง เรื่องมาฝากกัน
ครับ
เรื่องแรกจะเป็นเรื่องของการทำครัวซองโอ้โหสองหิวเลยตอนนี้
อืม
<laughs> นะคะของคุณนันทวันนะคะแสงธรรมกิจกุลค่ะ
<laughs> เวลานี้
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะคะก็จะไปพาพบกับคุณผู้บริหารคนใหม่ของ Mulberry ด้วยนะคะ
ครับ
นั่นก็คือ Johnny Coca Creative ค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งใน ไฮโซ Happenings ค่ะ ในวันนี้นะคะที่มีเรื่องราวของสาวเก่งมาอัปเดตกันด้วยค่ะ รวมถึงเรื่องราวของดีไซเนอร์นะคะ ที่เป็น Head Creative ของแบรนด์ Mulberry คนใหม่ค่ะ มาอัปเดตให้ฟังกันด้วยนะคะ แต่ว่าเริ่มต้นกันที่สาวเก่งคนนี้ก่อนค่ะ กับเรื่องราวของเธอคุณแหนงค่ะ ถ้าเอ่ยชื่อนันทวันแสงธรรมกิจกุลหรือว่ามาดามแหนแห่งเจ้าแม่แห่งวงการ organizer คนดังนะคะ ผู้เป็นที่รู้จักโดดเด่นในแวดวงสังคมชั้นสูงค่ะ ด้วยบุคลิกที่เป็นสาวเปรี้ยวร่าเริงแล้วก็สดใสรวมถึงมีอารมณ์ขันอยู่เสมอนะคะ แถมยังได้ฉายาว่าเป็นมาเฟียไฮโซอีกต่างหากค่ะ เห็นเปรี้ยวจี๊ดยิ้มเก่งแบบนี้นะคะ เธอยังชอบทำอาหารล่าสุดค่ะในงานอีเวนต์มาดามแหนก็ลงมือโชว์เสน่ห์ปลายจวักทำครัวซองด้วยล่ะค่ะ
Preview. Preview.
เป็นครั้งแรกในชีวิตน่ะ แต่รู้สึกว่าง่าย เพราะว่าจริงชอบทำกับข้าวมาก แต่หุ่นไม่ให้นะ คือเป็นคนที่ชอบครัวซองมาก เป็นอะไรที่คลั่งไคล้กับครัวซองกับกับบาเก็ตมาก โอ้พี่มั่นใจค่ะว่าพี่ต้องชนะเลิศค่ะ ต้องสวยค่ะ ดูคู่แข่งแล้วถึงแม้จะเป็นคุณแพรนะคะ เราก็สามารถเอาชนะได้ ด้วยความสวยงามด้วยการแบบนวดอะไร นวดแป้งขึงแป้งเพราะว่าชำนาญนวดนวดคลึงเคล้าคลึงตลอดเวลา รสชาติของเขาอร่อยจริงๆนะคะ คือจริง ๆ แล้วมันมัน เขาไม่ rich จนจนจนเกินไป คือการครัวซองอ่ะ บางครั้งเราจะชอบคิดว่าต้อง rich อย่างเดียวคือนมเนยเยอะแต่ไม่ใช่อ้วนมาก แต่อันนี้พี่ว่าเขากำลังดีแล้วสามารถจะไปจิ้มกับเอ่อแยมก็ได้ หรือจะนมข้นก็ได้ก็จะไม่หวานไปเพราะเขาไม่หวานเลยนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ คือพี่แหนว่าถ้าเราจะจะอ้วนนะคะ คนอ้วนแบบ แบบแบบแบบไม่ให้โกรธตัวเองอ่ะ ต้องอร่อย
Preview.
นอกจากจะเก่งเรื่องงานแล้วนะคะ ยังเก่งเรื่องการบ้านการเรือนอีกด้วยนะคะ งานนี้เรียกว่าครบเครื่องจริงๆเลยค่ะ